ศูนย์จำหน่ายกล้าแผ่นคูโบต้ามีขั้นตอนในการผลิตกล้าและการบริการตามมาตรฐานของสยามคูโบต้าซึ่งแบ่งออกเป็น3ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนการสั่งซื้อ ขั้นตอนการผลิต และขั้นตอนการส่งมอบ โดยมีรายละเอียดการปฏิบัติในแต่ละขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนการสั่งซื้อ
สวัสดีครับผมเสี่ยโอครับศูนย์จำหน่ายกล้าแผ่นคูโบต้ายินดีต้อนรับครับ
สวัสดีครับ ครับ
โดยเริ่มจากการสั่งซื้อกล้าแผ่นจากลูกค้า พนักงานจะแนะนำเรื่องของพันธุ์ข้าว การเตรียมดินก่อนปักดำ การดูแลข้าวหลังปักดำ จากนั้นพนักงานจะสอบถามรายละเอียดของลูกค้า ชื่อลูกค้า ที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์ เพื่อไว้เป็นข้อมูลและใช้ในการติดต่อลูกค้าในภายหลัง จากนั้นเป็นขั้นตอนของการบันทึกข้อมูลการสั่งซื้อกล้าแผ่น โดยพนักงานจะต้องบันทึกข้อมูลลูกค้าที่สั่งซื้อกล้าแผ่นให้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ พันธุ์ข้าว วันที่ปักดำ จำนวนไร่ จำนวนถาด เงินมัดจำ เพื่อเป็นข้อมูลในการติดต่อสอบถาม จากนั้นพนักงานจะทำการกำหนดวันเวลาในการเพาะให้กับลูกค้า เข้าสู่ขั้นตอนการผลิต ในกระบวนการผลิตกล้าแผ่นพนักงานต้องทำการตรวจเช็คเครื่องจักรและอุปกรณ์ในการผลิตกล้าแผ่นให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน พนักงานจะทำการผลิตกล้าแผ่นตามจำนวนที่ลูกค้าสั่ง โดยมีขั้นตอนการผลิตทั้งหมด 8 สถานี คือ 1. สถานีเก็บเมล็ดพันธุ์ 2. สถานีตรวจสอบความงอก 3. สถานีคัดแยกวัสดุเพาะ 4. สถานีจัดเก็บถาดเพาะกล้า 5. สถานีแช่พันธุ์ข้าว 6. สถานีโรยกล้า 7. สถานีซ้อนถาดบ่ม 8. สถานีแปลงอนุบาล เมื่อผลิตกล้าแผ่นเรียบร้อยแล้วจะต้องทำการตรวจเช็คคุณภาพกล้าก่อนส่งมอบ 3-5 วัน โดยพนักงานจะต้องตรวจเช็คความเสียหายและความสมบูรณ์ของกล้า ซึ่งจะได้กล้าแผ่นที่ผ่านการตรวจสอบพร้อมจัดส่งถึงมือลูกค้าต่อไป เมื่อได้กล้าแผ่นที่ผ่านการตรวจสอบคุณภาพแล้วจะกลับมาที่ขั้นตอนการสั่งซื้ออีกครั้ง โดยพนักงานจะทำการตรวจเช็คกล้าแผ่นที่ใกล้ครบกำหนดให้ถูกต้องตรงตามในใบสั่งซื้อก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้า จากนั้นพนักงานจะทำการติดต่อลูกค้าเพื่อนัดวันรับกล้าแผ่น โดยจะต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนถึงวันส่งมอบกล้าแผ่นล่วงหน้า 3-5 วัน
สวัสดีค่ะ โทรจากศูนย์จำหน่ายก้าแผ่นคูโบต้าค่ะ
สวัสดีครับ
ก้าที่พี่โอสั่งไว้จะส่งภายในอีก3 วันข้างหน้านะคะ
ครับผม
พี่โอจะสะดวกมารับเวลาไหนคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เข้าไปรับ9 โมงแล้วกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากโทรนัดลูกค้าเรียบร้อยแล้วทางศูนย์จะจัดเตรียมเครื่องมือและพนักงานให้พร้อมในวันที่ส่งมอบกล้า เข้าสู่ขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนการส่งมอบ เมื่อลูกค้ามาติดต่อรับกล้า พนักงานจะเชิญลูกค้ามารอรับกล้าที่มุมรับรองที่จัดมุมบริการเครื่องดื่มและขนมว่าง มุมเอกสารความรู้การทำนาดำแจกฟรี เพื่อที่ลูกค้าจะได้รับความสะดวกสบายในขณะรอรับกล้า ซึ่งขั้นตอนการม้วนกล้า พนักงานจะต้องปล่อยน้ำออกจากแปลงล่วงหน้า 1 วัน จากนั้นพนักงานจะม้วนกล้าและลำเลียงขึ้นรถขนส่งกล้าแผ่นต่อไป หลังจากลำเลียงกล้าแผ่นขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว พนักงานจะตรวจดูความเรียบร้อยว่ากล้าแผ่นถูกต้องตามพันธุ์และครบจำนวนหรือไม่ เพื่อที่พนักงานจะได้จัดส่งกล้าแผ่นให้ถูกต้องและตรงต่อเวลาที่ได้นัดกับลูกค้าไว้ และเมื่อส่งมอบกล้าแผ่นให้แก่ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว พนักงานจะทำการติดตามผลหลังการขาย โดยทางศูนย์จำหน่ายกล้าแผ่นคูโบต้าจะติดตามผลหลังการขายทั้งสองส่วน คือ ในส่วนของเจ้าของรถดำนาที่ซื้อกล้าแผ่นจากทางศูนย์ เพื่อสอบถามเรื่องคุณภาพกล้าและปัญหาระหว่างปักดำ และในส่วนของเจ้าของแปลงนาเพื่อสอบถามเรื่องคุณภาพกล้า และให้ข้อมูลการดูแลหลังทำการปักดำ
สวัสดีค่ะ ศูนย์จำหน่ายกล้าแผ่นคูโบต้านะคะ
สวัสดีครับโอรับสายครับ
กล้าที่พี่โอรับไปวันก่อนปากดำดีไหมคะ
โอเคเลยน้องตอนนี้เข้ากำลังเริ่มติดแล้วล่ะครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมเปิดน้ำเข้าในระดับ 6 เซนติเมตรนะคะ
โอเคได้เลยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนในการผลิตกล้าแผ่นตามมาตรฐานของสยามคูโบต้า เพื่อให้ได้กล้าแผ่นที่ได้คุณภาพตรงตามความต้องการของลูกค้า พร้อมด้วยการบริการที่ประทับใจ